ครับกราบเรียนท่านดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ในนามของศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น วิทยากรชุดครูฝึกและผู้เข้ารับการอบรมตลอดทั้งผู้ที่มีเกียรติทุกท่านครับ ขอขอบคุณท่านดรพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสมัชชาอาสาต้านยาเสพติดในวันนี้ ปัจจุบันยาเสพติดเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ และมีแนวโน้มที่จะขยายตัวรุนแรงมากขึ้น จงส่งจนส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจสังคมประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างเครือข่ายพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดในหมู่บ้านในชุมชนและผนึกกำลังให้เกิดความร่วมมือในทุกหมู่บ้าน สอง เพื่อสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้านชุมชนให้เข้มแข็งในการให้ความร่วมมือและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้โทษ สาม เพื่อลดจำนวนผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดรวมทั้งผู้เสพให้เหลือน้อยที่สุดหรือหมดสิ้นไป กลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการฝึกอบรมคือแกนนำหมู่บ้านประกอบไปด้วย กำนัน สารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์ และผู้ทรงคุณวุฒิประจำหมู่บ้านบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้โปรดเปิดการฝึกอบรมตามโครงการสมัชชาอาสาต้านยาเสพติดและกรุณาให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับเมื่อนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบมาพ้อของเฮา นะครับ ซึ่งเมื่อนี้นะครับสจ จ่าสิบตำรวจอิทธิชัยศรีวงศ์ชัยได้เสนอโครงการดีๆก็คือโครงการ สมัชชาอาสาต้านยาเสพติดซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีซึ่ง เรื่องปัญหายาเสพติดนี่เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่ๆของประเทศไทยเฮานี่มี มีหลายปัญหาปัญหาเหล่านี้ รัฐบาลได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติเลย นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่จะก่อเกิดให้ประเทศชาติเฮาเนี่ยเศรษฐกิจ แย่ลงแย่ลงแย่ลง ถ้าหากลูกหลานของเฮาเกิดติดยาเสพติดขึ้นมาเสียผู้เสียคนบ่ประกอบอาชีพบ่ทำมาหากินนะครับก็สิไปหาลักเล็กขโมยน้อยหาลัก มอเตอร์ไซค์ลักเขาลักของลักชูแนวลักไปขาย เพราะฉะนั้นในเมื่อเยาวชนของเฮาประชาชนของเฮาขาดคุณภาพ บ่ประกอบอาชีพ บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมีแต่สิเวลาสังคมเฮาก็จะเกิดได้มีมีปัญหาอาชญากรรมอาชญากรเต็มบ้านเต็มเมือง สังคมไทยสิอยู่แบบใดเพราะฉะนั้นพวกเฮาทุกคนจะต้องซอยกันลุกขึ้นมา ป้องกันบ่ให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งมันจะมีผลกระทบต่อพวกเฮาทุกคนพวกเฮาหลายคนอาจจะมองว่าโอ๊ยบ่เกี่ยวเกี่ยวครับเกี่ยวแน่นอน สักวันหนึ่งลูกหลานของเฮาเกิดไม่ใหญ่รุ่นมากเกิดมันไปติดยาเห็นจังเลย นะครับเพราะต้องซอยกันสกัดกั้นให้พวกยาเสพติดเหล่านี้เข้ามาในหมู่บ้านของเฮาครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพวกเฮาทุกคนนะครับที่เสียสละเวลามากนำเอาสิ่งดีๆนะครับเอาไปดูแลลูกหลานของเฮาเพราะฉะนั้นมากมือนี้จะว่ามากเพื่อไผนะมากเพื่อเจ้าของมากเพื่อลูกเพื่อหลานของเจ้าของเองมากเพื่อบ้านเพื่อเมืองเจ้าของเองนะครับในโอกาสนี้ก็ขอให้การอบรมครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จนะครับทุกประการครับสวัสดีครับ